ทุกคนเราจะมาเล่นบล็อก วันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits อี พี หนึ่ง เฮ้เฮ้เฮ้ยไม่ใช่ อี พี หนึ่งดิ อี พี สามจำผิด เหตุผลเหตุผล เลเวลเจ็ดร้อยสเปอร์เหรอเอาสั้นไปละกัน สัตว์อะไรก็ไปเลยได้มั้ง snow หิมะกับอะไร แมกมาแมกมาเหรอ แมกมาแมกมายางอีก no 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 ผมไม่เอาอ่ะผมไม่เอาอ่ะ แต่เผี แม่กษัตริย์เนี่ยนะ เอาดีไหมวะ อืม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  เอาดีไหมทุกคน โอ้แถมอะไรอ่ะ เขาเอาแต่เราไม่เอาอ่ะ ของคุ้มลูก เราจะมาฟาร์ม แม่เกาะไปทางไหน ไปฟาร์มกันดีกว่า ตังค์เหลือแสนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือแสนหนึ่งก็ต้องไป ศูนย์ผล ตังค์ไม่พอนี่หว่าใช่ปะ โอ้ โปเกมอน ไปก็ได้ไปไปกัน เราจะไปเฟิร์มไหนดูเคสเลยหน่อยสิ โอ้ เดเดเด โอ้จะสามล้านแล้ว ใครอยากควบคุมโจรสลัดก็ เอาชื่อมา มิวเดอร์สามสี่ครับใครจะเข้าใครจะเข้าก็เข้ามา โอเคไปไหน ลืมลืม เราจะใช้ skill ผลพระ ในการฟาร์มมันจะฟาร์มลำบาก จะให้เราคุยทำไมอีกเนี่ย ฟาร์มได้สองสามปีแล้วไปง่างเป็นตัวดำ เอาดี ได้ หรือจะกลับไปใช้หมัดยิงโดดีหมัดน้ำ ไล่ตีแม่งทีละตัว คอมโบก็ยังไม่มีนะ เซเบอร์วีสอง ทำท่าบาดเอาไม่โดน นอนเทพวานอน นอน ตื่นก่อน หายไปไหน ตัวเล่นน้อยๆเมื่อกี้ เลือดเลือดเยอะแต่ดูไงเลือดน้อย มามา อุ้ย เลี้ยวใส่ฟ้าโดด โดด เป็นเทพวานอน แปดอีกสอง ไปอีก หายไปไหน ร้อยสกิลหมุนพระมาแล้วเราก็จะโจมตีมัน ข้อความอะไรมาวะ อ้าว ตัวที่สี่มาไอ้ไก่ ยืนเอออะไร อ้าว มันตีผิด ฟังต่อฟังต่อ มา เอา เดี๋ยวเจ้าไก่ วันว้าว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 วันว้าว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  เราจะมาเล่นไล่จับกันอ่ะ เล่นดีๆใครมาวะ ใครมา ว้าวว้าวว้าวผลผลจะจบ เฮ้ย อยู่ไหน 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 อุ้ย จะบอกผมสายฟ้า สายฟ้าเจอมาสายฟ้า โอ้โหไอ้หมอนั้นก็ตีกระจาย ไม่โดน ไม่โดน อะไรวะ โอ้ชิบ โอ้ยมาเล่นโมสายฟ้า เอาไง ไม่โดนเลย ไอ้ชิบหายไปเล่นในน้ำมันไหม มาเล่นสกิลมา เออหนึ่งคะแนนไอโป โอ้กว่าชื่อมันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วอ๋อชื่อนี้ใช่ไหม ทุกคนดูให้มันดีๆนะ ดูอย่างบอกอันนี้ไม่ใช่ ดูนะ ดูนะ เฮ้ย นี่นี่นี่ กวนกูนักใช่ไหม มึงเจอกูหน่อย เจอกูโดนไม่เลย เขาหาแกล้งกู เพิ่มเพื่อกูจะเพิ่มอะไรบอกไปอีก ฮ่า แล้วจากนั้นเราก็อัพ ป้องกันแล้วกันนะ เราอัพกันเยอะ easy จะเจอเด็กเอ๋กูหน่อย แต่ผมขอจะกลับไปที่คาเฟ่แล้วก็จะไปเปิดพีวีงู อืมเจอกูหน่อยฮะ เปิด วี พี เปิด วี พี เปิด วี พี แล้วก็จะกูก็จะกลับไปที่เกาะ เดี๋ยวกู easy หน่อย รหัสเวียเดินแล้วกัน แต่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 ดำตาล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 า ไปทางไหน เปิดทางพีพีโอ้ยเป็นพีพีพีกากที่ผายคนนึงบอกว่าเก่ง ไอ้ห่า กูกลับไปเล่นผลสตันน้ำแข็งดีกว่า ผลที่สตันเก่ง โคตรเก่งผลสตัน ที่ไหนวะไอ้ไก่ ไก่หาย ไอ้ไก่เอ้ย ไอ้ชิบหายเอ้ยมาเลี้ยงกูก่อน ไอ้เหี้ย หน้าส้นตีนไอ้หน้าส้นตีนไม่ผลอะไรขายมั่ง ไม่มีอะไรขาย คิดกะเกะคิดสนิเอขายเถอะไม่ขาย โอ้ไม่ขาย เอาเงินไปสุ่มผลดี สุ่มผลดีกว่าฟาร์มขี้เกียจฟาร์มแล้วไม่อยากฟาร์มแล้วไม่อยากฟาร์มแล้วไปทำอย่างอื่นกันทุกคนเฮ้ยขายขายขายเอา ดาวอ่อนมากอะไอ้พวกไอ้เทผลกันไงวะ เฮ้ยไอ้ไก่ขอผลหน่อย พีท ว้าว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  ตังหมดตูดผลอะไร คุณยังไม่จบเลยสิ้นอีก เก็บ เก็บก็ไม่ได้ เบืองตังฟรี เฮ้ยมึงจะขอผล กูไม่ให้ กูจะเทส ใครจะมาเทสกับกูแม่ง อะไรกันได้เยอะแยะ นี่ดีกว่า อ๋อนี่นี่นี่มีแล้ว เราต้องการเออเออเออ มีไฟยังวะ มีแล้วมีแล้วเสร็จแล้วเอาเอาเอาไฟ ไฟไฟไฟ เอาไฟกากาก เอาไอ้ห่าไอ้เวนเลย เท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  มีแล้วอีก โอ้กาวิตี้ ทีเล็ก โอ้ ไป ไอ้ห่า ไม่น่าดูวะ เฮ้ยเอาเปล่า แม่เคยดีด้วย บ๊ายบาย เงี้ยว เก็บ เฮ้ยผลหายผลหายเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นน้ำดีกว่าดูไปเช็คหน่อย เอาทำไมทำไมตายวะ ไก่ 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 แต่ว่า คิดว่ามึงใช้ซัก ไก่เอ้ย กูจะหาเชือดพีวีพีพีวีพี พีวีพีพีวีพี พีวีพีหน่อย ไม่มีอะไรทำ พี่นี่อยากได้พอดี เออ ตกแม่งเลย จบคลิปแล้วไปแล้วนะทุกคน